อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเดี๋ยวมีภาพภาพหนึ่งมาให้ดูและให้มดดำกับแจ็คเนี่ยลองทายว่าภาพภาพนี้มีราคาเท่าไหร่
ครับ ได้เลยครับ
ไปดูภาพกันเลยค่ะ นี่
นี่คือภาพ
คือภาพอะไร
วาดหรือว่าอะไรครับพี่ยะ
เป็นภาพถ่ายค่ะ
ฮะ
ไปปิ้นเอาก็7 บาท
เจ๊โอ้โหโคตรดูถูกเลย
โอ๊ยใจร้ายอ่ะ
อ้าวถ้าสมมติค่าปิ้นเอาแกไปก๊อปปี้ปิ้นเอาก็7-8 บาท10 บาทตามร้าน
นี่
ไม่แต่เขาตั้งใจถ่ายแล้วดูดี
ต้องบอกว่าภาพนี้ชื่อภาพว่า Rhine Second นะคะ ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
ถ้า
เดี๋ยวค่อยเฉลย เดี๋ยวขออธิบายรายละเอียดก่อนนะ
ครับพี่อะ
ถูกจัดอันดับ 1 ภาพถ่ายที่แพงที่สุดในโลก ขนาดของภาพนะคะประมาณ 2 เมตรคูณ 3.5 เมตร คือไปถามคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาพเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายนะคะ จากแม่น้ำไรน์ที่ผ่านยุโรปถึง 5 ประเทศ มีสวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย เยอรมนี ฝรั่งเศส และฮอลแลนด์อะ
นี่เจ๊ผมบอกเลยถ้าผมดูนะ
เดาดู
ผมเป็นศิลปินผมจะดูรู้เลยว่าภาพนี้มันมีพลั
นั่นไง พลังอะไร
งจากน้ำตัวน้ำแล้วก็ตัวหญ้าเนี่ยมันดูเป็น masterpiece ดูแล้วมันขึ้น
แกไปถ่ายแม่น้ำโขงก็ได้มาหญ้ากับน้ำ
ทายมาสิเท่าไหร่เท่าไหร่
ผมเอา2 ล้านนะ
2 ล้านอะไร
2 ล้านบาท
2 ล้านบาทมดดำ
ผมเอา2 ล้านบาท
อันนี้ของ masterpiece ไหมเป็น masterpiece
ใช่แถวถ่ายแถวสนามกอล์ฟอะ
อีบ้า
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ่ายจากไหน
เป็น masterpiece หมายถึงว่าถ่ายที่แม่น้ำไรน์ถูกต้องไหมฮะซึ่งมันไหลผ่าน5ประเทศของยุโรป
ถูก ใช่ มีสวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย เยอรมนี ฝรั่งเศส และฮอลแลนด์
ให้ไม่เกินแสนนะอ่ะ
ไม่เกินแสนนะคะ
2 ล้านประมาณนี้
ราคานะคะ 4.3 ล้านเหรียญสหรัฐกว่า 129 ล้านบาท
โรคจิต
นี่คือต้องบอกรายละเอียดนะ
ไม่ซื้ออ่ะ
เส้นขอบฟ้าแบ่งครึ่งของภาพได้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็เส้นระหว่างน้ำกับหญ้า
ครับ
1:3 ตามทฤษฎี rule of thirds ชัดเจน เส้นถนนกับหญ้าแบ่ง 1:3 ของครึ่งล่างได้อย่างชัดเจน แสดงความลุ่มลึกดูสงบนิ่ง และเป็นผลงานที่ได้สัดส่วนไร้ที่ติ มีนามธรรมที่สื่อถึงจุดเขาเรียกว่าสูงสุดคือสู่สามัญชน
อะไร
ไม่ว่าจะเป็นเช่นไรชีวิตก็คงยังต้องดำเนินต่อไป ถือว่าเป็นภาพที่แพงที่สุด
เอ้าอย่างนี้เราไปถ่ายได้ป่ะเจ๊
เนี่ยแหละเนี่ย ได้เอากล้องฟุ้งฟิ้งของไอ้ก๊อฟไปถ่ายกันนะ
อันนี้เรามาฟังประวัติกันนิดนึงดีกว่านะคะ ประวัติเจ้าของผลงานบอกเลยว่าคือระดับโลกจริงๆ ก็คือแอนเดรียส เกอร์สกี้นะคะ ช่างภาพชาวเยอรมันนะคะ อายุ 59 ปีเขามีการจัดแสดงผลงานของตัวเองมาเนี่ย
อ๋อ
25 ปีด้วยกันนะคะ ปีนี้จัดแสดงอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะแอนเดรียส เกอร์สกี้นะคะ คือได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ผู้ทรงอิทธิพลแห่งวงการถ่ายภาพ
อ๋อคนถ่ายภาพเป็นคนมีชื่อเสียงก็ถึงแหละ
นี่ไงใช
แสดงว่าค่วรแพง
แพงมาก
ผมจะฝากบอสวู้ดดี้ซื้อเขาอยู่เยอรมันอยู่ตอนนี้
ซื้อภาพแบบมาให้แจ็คเนี่ยเหรอ
อยู่เยอะ
เปล่าซื้อมาไว้ที่บ้านเองเพราะเขาเป็นคนชอบภาพเหมือนกัน
โอ้
เขาเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปจริงๆแล้วมันก็เอาตรงๆนะ คนไทยถ่ายได้ไม่ได้แต่มันอยู่ที่ว่าแบรนด์เนมไงเหมือนเสื้อมันก็มีเสื้อเยอะแยะแต่อยู่ที่แบรนด์เนมว่าใครเป็นคนถ่าย
ไม่แต่แพงไปหรือเปล่า 127 ล้าน
ก็ใช่ไง
คนคือ
พี่ย่า
127 ล้านฉันมาซื้อบ้านหลังใหญ่ๆอยู่แล้วเธอ
129นี่
129
เอาอย่างนี้เรายังนอกจากภาพนี้นะคะเรายังมีภาพอื่นๆนะในที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ
ครับพี่
99 cent second นะคะ Diptychon 2001 นะคะติดอันดับ 6 ภาพถ่ายที่แพงที่สุดในราคา 3.3 ล้านเหรียญสหรัฐ
100 ล้านเลย
เรียกว่าคือเกิน100 ล้านอะ
เกิน 100 ล้านเลย
ถูก เป็นยังไงล่ะ
ฉันก็บอกว่าในรูปฉากของรายการตื่นมาคุยเนี่ยนะฮะมูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
500 ล้าน ฉันตั้งได้แต่ใครจะซื้อ
อะไรอะ
เขาไม่ซื้อเพราะเจ๊
<laughs> ใครจะซื้อ
นี่เดี๋ยวยังไม่หมดแค่นั้นนะคะยังมีภาพลอสแอนเจลิสในปี 1998 อยู่อันดับที่ 7 ของภาพนะคะถ่ายที่แพงที่สุดราคา 2.9 ล้านเหรียญสหรัฐ
โรคจิตเนาะ
ไม่เจ๊พอดีถ้าสมมุติว่าเรารักในการเป็นศิลปะหรือภาพเนี่ยบาง
เนี่ย
เขาเป็นศิลปินไงเป็นศิลปินระดับโลกคือนอกจากภาพถ่ายที่แพงที่สุดในโลกที่เราเห็นกันแล้วนะคะแอนเดรียสเนี่ยคนเดียวเนี่ยก็มีผลงานภาพถ่ายของเขา3ภาพที่ติดอันดับ1ใน10ภาพถ่ายที่แพงที่สุดในโลกคือภาพนี้ก็เป็นภาพที่เอามาให้ดูกันแล้วก็เป็นภาพที่แพงที่สุดซึ่งเราจะมีโอกาสได้เห็นของจริงหรือเปล่าไม่รู้
คนเขาก็ จริง
นี่ดูคลิปรายการเราเสร็จแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ จะได้ดูรายการของเราแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันผ่านทาง YouTube